สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาต่อเนาะ อี พี ใหม่พี่น้อง ต่อเฮ็ดครัวนี่แหละมันบ่ทันแล้วเนาะเพราะว่าบ่ดอนก็ก็ไปซื้อแป้นมา นี่แป้นก็ได้จักเส้นมาได้เจ็ดเส้น
เสียงเพิ่นสิได้อยู่บ่เดะ
ได้หกเส้น คลิปบางอย่างคลิปบางอย่างนี่จะเป็นอย่างเสียงตอน
อันนี้จังว่า
ตอนเปิดคลิป
รอบนี้สิได้อยู่บ่เดะเนาะ
ได้อยู่ดอก
บ่ว่าติสิเป็นคือเก่า
นี่เฮาสิมาตัดเป็นตอนเนาะแผ่นหนึ่งสิได้อยู่สามสามอัน ว่าเอาเม็ดเอาเม็ดสี่สิบ เม็ดเม็ดสี่สิบถึงสองนะครับเม็ดสามสิบพอมันเหลือ พอสิตัดเป็นสองสองอันมันก็สิ เนี่ยโหด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาสุผู้สุคนเด้
น้องกี้มันสบายดีนะ
อ
สบายดีนะ เอากินยังฮะ ฮะ กินยัง เอากินคือว่าสบายดีเนาะ เรื่อยก็เฮ้ย เอาสิเอาสิเรื่อยก็เป็นคนไทย
เหนื่อยกี่เมียง กะไดเขาอยู่ดอกไหวดี
มาถ่ายเบื้องนี้แล้วมันจังเห็น
เรื่องนี้บ่โอ้ตาย
ยิ้วเขาให้พี่น้อง
วันที่สองพี่น้อง
แต่เศร้ากูแต่เศร้ากูได้ว่าร้อนมากกับบ่ได้นี่เนาะ
อืม
บ่ต้องไปซื้อแป้นซื้อหยัง หลายอย่าง
ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงซ้ำพี่น้องเอ้ย ข้อยว่าเจ้าแค่เจ้าเดือยไหมซ่ามันสิขาดนี่มันก็ <laughs> เล่นค่ะไอ้แต่ละแผ่นน่ะ
เฮ้ย กินข้าวน้อยโพดนะเช้าอันนี้หิวข้าวแห้ง เรียบร้อยนึง
ไปแล้วหนึ่ง
เบิ่งที่เราเอาไปแทกมันก่อนพอดีอยู่
อืม
ถ้าเด็กเนี่ยพอดีอยู่โอ้พอดี
ฮะแทกสะเด็งบ่
พอดีเนี่ย อ๋อมาแทก
แซ่บบ่ลูก กินแป๊บทีบ่คนหู ฮะ อยากกินแป๊บทีบ่เฮ้ย ใช้ยิ้มดูแม่ทายหูแล้วนี่ จะ
โอ้ย
ฮะ
มันสั่นนึงเลย
อ้าว
อันพอดีกับซาเด็ก
ถ้ามันพอดีกับซาเล้งกับย่ามันแน่ฮะวะ น้องตอกไปซ้ำนี่ก่อน ที่จะแทะมึงยานี่ซาเด็กมันกับบ่แม่นว่ามันพอดีเป๊ะๆได้มันเดยมาตั้ง ได้เติบใช้ไปบอนกลางๆมันดู บอนกลางๆแฮมบ่ถึงบ่จะ โอ้โก พอดีนะเฮ้ยเนาะ
พอดีเลยเนาะ
อืม
นั่นนี่แหละห้ามเอากลางๆเอา อย่ามาอ่ะ
อันนี้ตัวนี้ยังว่าตัวเนี้ยเอาบัดตัวสุดมันมันมันสิพอดีบ่ซะนะเฮ้ย หรือว่ามันพอดีกันเบิดบ่นี่
พอดี อ่ะซ้ำนี่ละเอาขวงได้มันกลับไม่แป้นกับบ่มีแล้วไปหาซื้อไม่แป้นอยู่ใช้กับบ่มีมีเท่านี้
อืมแผ่นเท่าไรเกาะเศร้าหาพันบ่เฮ้ย
อืม
แผ่นหนึ่งเศร้าหาพันแผ่นหนึ่งเศร้าหาสองแผ่นก็ห้าสิบ
เอาเลยล่ะ
แผ่นละร้อย <laughs> โอ้ยินเป๊ปซี่เอาเองบ่โธ่เฮ้ยมันได้ได้อตัวปลายมันแห้งสิบ่สั่นบ่เด้
ออกดีล่ะมันถือตีนจ้ะล่ะ
ยับไปดูยับพี่มายืนอยู่พี่ไว้
ประมาทเด้อเด้อขี้เมียงเด้อเขาคือกันนะจ๊ะ
<laughs> ตัวนั้นตัวสุดน่ะมันจะสั่นจักหน่อยแม่นบ่
อืม
ลองแทกใส่สะดิ่งเบิ่งค่ะเฮ้ยบาดนึง
เมตรสามสิบพอดีดอกกระซาเล็ง
มา
แล้วเอาลมซาเล้งพออ่ะเดี๋ยวเราสิเรื่อยเป็นแป้นให้มันแดดก่อนเนาะเราจะเอาไปตอกพี่น้องเอ้ยออกแล้วออก
โอ้ย เตรียมเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องแผ่นสุดท้ายแล้วพี่น้องอ่ะสบายดีพ่อแม่ป้าดุ้งก่อนอ่าไผสิสบายดี้ไปทางนั้นมาสบายดีทางพี่ติดุมาไป
โอ แม่
ปะดู
อ่าสบายดีป้าดุ้งว่าหันดังใส่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่สบายดีป้าดุ้ง
ดู
โดยตอนนี้ก็ตัดขาดเสร็จสิ้นเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะพี่น้องยังปูบัดนี้เดี๋ยวเราสิทำการค้นไป
แต่สิเพาะจะบ่เพาะเนาะ
ฮะ
ว่าแต่สิเพาะ
เดือเขาวะ
ฮะ
เขาว่าพ่อมาพี่ดุมาพี่เออมันก็อยากพี่เฮ้ยเขาว่าเพิ่นเบ่งไปทางผุนแหน่ได้บ่ว่าเผื่ออวยเผื่อเอียเขาว่าให้เพิ่นดันไปทางผู้ดีกว่ามั้งเขาว่าฮะอีดายืนทาอยู่โฮมลูกยืนทาอยู่โฮมผู้น้องเด้ออ้าวมันแดดนะลูก มันยังบ่อยากถึงปานใดเนาะ แต่ก็ย่าแหละพอได้ ถ่ายอยู่ห่มพู้นนะลูก ปูปูไว้ก่อนเนาะ
ว้าตกเลยลูก
ไปถ่ายอยู่ห่มพู้นนะเฮ้ย
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว บ่พอสัน
หึ
บ่พอสันวะ
บ่ว่าคันลองปูทางยาวดู
บ่ทัน
เดือ
บ่ให้
ฮะ ได้นะเฮ้ย
ซุ่มนี่ซุ่มสันนะซุ่มนี่
กันเฮียนซั่นสิดันๆไปทางพู้นแหน่ติ สิดันๆไปทางพู้นแหน่เฮ้ยบ่เออเออ บ่กลับมามาให้มันตรงกับปองตัวนี้แหละ
อ่าพอดีแหละมันเหยียบ
ฮะ โดยป้าบะหั้นแหละเกือบพ่อฮะ
เออเออเออ
น้องเจ้าก็บ่สลับกันเนาะเฮ้ยเนาะ
หืม
เจ้าก็บ่สลับกันเนาะ พอได้ให้มันบ่อนสั้นบ่อนยาวนี่
สลับไปเลย
สลับแผ่นตัวแผ่นไปดูนะ
หืม
โดยยืนถ่ายอยู่หั้นแดดมันแดดบ่จับดอก ยังต่างเป็นได้เติบเลยนี่เพิ่นเอ้ย
บ่พอสั
ตายตาย ที่จะเอามานี่จักแผ่นเฮ้ย
อืม
หกแผ่นบ่ สองห้า สองเบิดแสนห้าแล้วบ่ จะเสียจั่งใดจะจักสิเอารถไปได้บัดนี้ จะกะกาดให้มันโดดไปได้แหน่ติรถจักรเรา เฮ็ดแบบคือขัวข้ามแม่น้ำเซเด้เนาะ <laughs> ได้บ่เดะ
นี่สองอัน
แต่ว่าอันนั้นสิหาอยู่ไสน้อมาปู ซื้อก็ต้องไปซื้อไกลอีกนะคะ ประมาณอีกสี่หรือห้า ประมาณแผ่นหนึ่งน่าจะพอเนาะ หรือว่าสองแผ่นพู้นละ เสียดายสิพอก็บ่พอเนาะ
เอาห่างๆเอาซะ
ฮะ สิเฮ็ดแบบห่างๆก็เอาไม้ก็ตัดเอาไม้ไผว่าอันที่มาเสริมนำเฮ้ยค่ะวะ
เริ่มใช้
เสริมหลอกห่างมันหั้นแหละ อิหยังว่าตัวเบื้องน่ะเพิ่นแฮ่งกว้างบาดนี้สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จะลองปูแบบปูอันนี้มา ลองเอารถข้ามพี่น้อง แต่ก็บ่ทันตอก
ถ้าตอบตะปู
ตะปูอิหยังหรอก มื้อแลงจั่งสิมาตอกเนาะ ตอนนี้หิวข้าวหลาย <laughs> เออ บ่ ถูกใจ <laughs> น้องน้ำขิงถูกใจได้เนาะ หัวแอกๆๆๆอยู่ <laughs> ได้อยู่ดอกเอ้ยเนาะ ผ่านอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดงบไปนำเราก็สิแบบว่า
มื้อแลงเราจะมาตอกตะปูมาเฮ็ดให้มันดีๆกว่านี้เนาะ
แม่น
ว่าซุมอื่นเราก็เสริมเสริมเอาตัวอื่นเสริมเอา
เราก็ เอาออกเสียงห่างจักหน่อยเนาะ
อืมเอาออกห่างๆแล้วนี่มันจัง <laughs> ได้
อ่า
ห่างๆแล้วนี่ก็ได้คือกัน
แม่น ก็ได้คือกันเนาะ เพราะว่ารถเที่ยวเอ้ย มันบ่ได้อันนี้
เดี๋ยวมื้อแลงเราจักสิมาแปลงใหม่เนาะพี่เนาะไปหาตอกตะปูอิหยังให้มันเรียบร้อยแล้วก็เอาจกเอาหยังมา
แม่น แปลงทางให้มันดีๆ ให้มันเรียบร้อยเนาะ
อืมไป
ตอนนี้หิวข้าวแห้งแล
หิวข้าวแห้งเพ้ราะว่าเที่ยงนะไป
ว เที่ยงแล้ว ไปๆๆๆๆ เดี๋ยวเมื่อกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็มาเฮ็ดครัวต่อเนาะ มาตอกตะปู เฮ็ดให้มันเรียบร้อยหั้นแหละพี่ ตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมงบ่หรือว่าบ่ายโมงหนึ่งเนาะ
โอ้มันแดด
เออ แม่นได้เฮ้ย เราก็บ่าย ก็บ่ายโมง จริงๆสองสามโมงจะมาเฮ็ดก็ได้เนาะ อยากฟ้าวให้มันแล้ว <laughs> พาไปหาเฮ็ดแนวใหม่ เอาแบบห่างๆเอาหน่อยเนาะ เนี่ยนี่ก็งามนะครับ นี่ก็เคลียร์ดินลงได้อีกหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเมื่อยเนาะนั่งพักก่อนมันแดดได้ เดี๋ยวจักหน่อยเราสิแปลงให้มันเพียงอีก บ่ว่าติรถไถสิมาเหยียบ <laughs> ล้มอยู่บ่รถไถบ่ล้มเนาะเนาะ
บ่ล้มหรอก
ล้มแต่ขี้หน้าหั้นแหละเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ได้เอากรุ๊บมาให้ ตัวกลางจะบ่ได้ตอกบ่
หือ
อ๊ะตัวข้างหลังเจ้างึ้งแหละ
ไป
ตะปูอะ
ไป
แผ่นข้างหลังเออบอนมือเจ้าหั้นแหละทางกลางตัวกลางหั้น
นี่นี่
<laughs> ไม้แป้นก็บางบาง มันก็บ่อยากถึงปานใดเนาะ แต่ก็อย่ามันแหละ แค่ลมรถก็พอแล้ว
ดีลมอยู่ดอกเนาะ
ฮะ มันโดดเอาบ่พี่เอาเฮ้ยสิให้มันมาเบื้องนี้โดดก็บ่
ยา
<laughs> ดึงมาเบื้องนี้มาเบื้องนั้นพะบาง ดึงเบื้องนั้นเบื้องนี้ แปะมันบ่พอดีกันเนาะ
อืมเกิดสัก
เป็น
อืม เอาละกัน เอาแบตโกโปรสิเบิดเดือนสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังสิแปลงยังสิคุดยังให้มันดีๆกันเนาะ นี่ <laughs> มือพวกเบิดตอกตะปู อืม เดี๋ยวสิลองเบิ่งกันนะ มันสิดมอยู่ว่าซาเด็กนี่มันสิมาละอีกวะ เฮ้ย ถือให้หน่อย เดี๋ยวไปลองซาเล้งก่อน
เมื่อยได้พี่น้อง
ลบเลยขิง
<laughs> บะ คือเสียวแต่ว่า เอ้ยคักขนาด <laughs> อย่าบอกเลยสิขี่กลับมา <laughs> โอ้ย ภารกิจอันเป็นบาเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความสะดวกสบาย เมื่อยได้เนาะ พอดีสองมื้อ
เดี๋ยวอ่อนอยู่เหรอ
ฮะ เออได้อยู่ดอก
ฮะ
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่เหรอ
อืม
โอ้มีแห้งดีใจเลยพี่น้องเลยในทางเที่ยวเลยเนาะ ถือว่าลมเนาะซาเด็ก โอเคอยู่
ถือว่าสองมื้อเนาะ
สองมือพอดีพี่น้องเลย
งบประมาณกับบ่ดวงบ่ได้ กินนะ
<laughs> เจ็บบนมือ พอดีสองมือ
ตักน้ำพอกินไหม
จังไร
ตักน้ำพอกินไหม
บ่ฮู้ว่าสิใช้ได้เฮิงบ่ได้ก็สิคุ้มคุ้มอยู่ดอกหน้าแล้งนี่เนาะ บัดนั้นเราก็สิมาตอกเอาเออมันบัดหน้าฝนเราก็สิเอาแป้นเนาะ
ไอ้กินน้
กินน้ำมาโอ้ย ล้างน้ำให้พ่อกินบ่เนี่ยโอ้สิหวานคักเนาะ
โดยแต่ว่า
หวานอีน้องครีมตักน้ำให้กิน ขอบใจเด้อลูกเด้อ
โดยแต่ว่า
ขอบใจเด้อ
อ่า
เดี๋ยวสิไปขุดไปแปลงอย่างน้อยหนึ่งก็เนาะ เดี๋ยวสิขุดเจือนลงน้อยหนึ่งนี่เนาะบน ตอนนี้ก็มาเที่ยงแล้วพี่น้องเนาะสะพานเฮาก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เฮาก็เลยเอารถ เฮามาหอดหน้าไว้เรียบร้อยเพราะว่า สำคัญก็คือซาเล้งเฮานี่เนาะเพราะว่าต้องได้ขนน้ำขน อิหยังมาใส่ขนน้ำมากินแน่แล้วก็ขนน้ำมาใส่แน่พี่น้องเอ้ยมันก็ลำบากเนาะคือว่าเฮาก็ย่างลัดมาทางนี้มันก็ไกลนี่นะ ถ้าไปทางนี้ มันย่างลัด เฮาเฮาได้เฮ็ดสะพานแล้วก็ถือว่า สะดวกสบายแน่ เพราะว่าน้ำมันก็น้ำหน้าแซงมาเนาะพี่น้อง แต่กี้มันน้ำบ่ทันมามันก็เที่ยวได้อยู่ แต่ว่า วันนี้น้ำหน้าแซงมามันเดือดเปียกเบิด น้ำห้วยก็ขุ่นพี่น้องเอ้ยเห็นไหม น้ำห้วยก็เป็นสีขุ่นนะ เพราะว่าน้ำหน้าแซงหรือว่าน้ำหน้าปังมันดดมาเนาะดดหน้าเข้ามา แต่กี้เห็นว่าน้ำห้วยมันสิใส แล้วนี่ก็ ใส่น้ำก็ บ่บ่อยากคักปานใดเนาะ ต้องใส่หินสม <laughs> ส่วนน้ำเฮ็ดกินเฮ็ดยาก็แก่มาแต่บ้านเพิ่นเนาะเป็นน้ำบาดาล แก่มาแต่บ้านน้ำกินน้ำหยังเราก็แก่มาแต่บ้านแต่ว่าเรา ได้เฮ็ดสะพานเนี้ยมันก็สะดวกสบาย แน่น้อยหนึงพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็บ่น้องก็สิได้ปิดคลิป ก็ พอกันคลิปหน้าพี่น้องก็ฝาก กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของเราเด้อ สบายดี